รองประธานมูลนิธิอาสาเพื่อ
เอาละฮะ
บู
พึ่งพายามยากสภากาชาดไทย
จะพามาดูเด็กงี่เง่านะฮะ
นำนายสมศักดิ์รังสิโยภาสรอง
นอนอยู่นะฮะ
น้องบู
อธิบดีกรมราชทัณฑ์พร้อม
แป๊บนึงฮะ
อย่ายุ่ง
ครอบครัวเฝ้า
เอาละฮะ
ถวายเงิน
สไปเดอร์แมน
บู
ผู้มาร่วมงานพระราชทานเพลิงศพ
สไปเดอร์แมนตื่นฮะ
นายเพียงแซ่เฮง
เก่งเก่งลูกเก่ง
ร่วมบำเพ็ญกุศล
บูพูดไม่รู้เรื่องนะบูนะถ้าแม่
เพื่อสมทบทุนมูลนิธิอาสาเพื่อ
บูขอ
ตบแล้ว
พึ่งพายามยากสภากาชาดไทยสำหรับนำไปช่วยเหลือผู้ประสบภัย
ไปเลย น้องจะนอน
นายสัตวแพทย์บุญชูทองเจริญพูนพร
บู
กรรมการผู้จัดการโรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อนำคณะผู้บริหาร สัตวแพทย์และเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อสาขาสุขุมวิทเฝ้า ถวายเงินรายได้จากการประมูลภาพถ่ายสัตว์เลี้ยง
น่ารักอ่ะ
เพื่อทรงใช้สอยตามพระอัธยาศัย
กันกายน่ารัก
คณะบุคคลและประชาชนไปถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ไป
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถอย่างต่อเนื่อง ที่ศาลาสิริราชร้อยปีโรงพยาบาลศิริราชตลอดทั้งวันในวันนี้ มีพระบุคคลจากหน่วยงานภาครัฐเอกชนและประชาชนจากต่างจังหวัดลงจะวางดอกไม้และสิ่งต่างๆ
หืม